วันนี้เราจะไปไหนกันนะ ถนนคุ้นๆไหมคะ
ไปไหนไปไหนให้ทวยให้ทวย
กำลังเดินทางนะคะ เดี๋ยวไปดูว่าเราไปทำอะไรกันนะจ๊ะ
เนี่ย
ศิลปินคนต่อไป
แมวมองแมวมองมาก
Location แรกนะคะในการถ่ายวันนี้
เขามาอยู่ข้างในโฮม ทุกคนเขามาอยู่ในโฮม มาแม่
โปรเจกต์พิเศษ
เออเพียมายืนอยู่ในโฮมเพีย นั่งน้ำโป่งของมันตรงนี้ แล้วมานั่งพูดก็ได้ เอาดู คือใส่ผู้เฒ่าเอา
จะได้เปลี่ยนจากโบดำเป็นโบแหล่ด้วยค่ะพี่น้องแหล่ก็เก้าอีก
แป๊บเดียวค่ะบักขนาดแดด5 โมงแล้วเนี่ย
แม่นบ่ค่ะ
5 โมงแล้วพี่ 5 โมง
เขาตั้งใจว่าทุกวันมันโบแหล่ปานนี้ได้ไหมวะ
จะไลฟ์สดในแฟนเพจข้าวสารแลนด์นะ
ไป แอล
สวัสดีครับ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์
<laughs> เดี๋ยวน้ำมันหมด น้องเอามาให้
นี่ค่ะ
โบดำลำซิ่งค่ะพ่อไปเบิ่งใน YouTube ในเด้อ จ้า
โบดำล้ำจริง
กับกันข้าวสารแลนเด้อ
โบดำล้ำ
จ้า วู้ประทับใจอีพ่อหลายค่ะ อันควายแล้วเขากล่องดีดีไหมค่ะยิ้มพ่อแม่
มายืนอยู่ทิ้งนิ่ง
<laughs> จ้า
จ้าโบดำล้ำจริง
สิเป็นผู้ขาวๆดอกพ่อ
อืม
อืม
แดด4 โมง
หนูหันข้างสิหันไปทางนี้
แดด4 โมง
หนูหันข้างสวยนะ
แดดแดด
บ่
อืม
พี่ถ่ายข้างหนูเลยนะข้างย่างเดียวเลยเด้อ
เจ้าต้องหันขางยางแล้วล่ะ
หนูอยู่สิเด้อ
เอา พี่โนมีเฟซให้
พี่อันไหนที่แบบว่าหนูร้องผิดพี่ก็ไปภาพ
ใช้ reflect ใช่ไหม โอเค
ฟ้อนเฉยๆก็ได้เนาะ
โอเคไม่มีปัญหา ด่วนที่สุดนะครับอัดปุ๊บ
โอ้ดีใจมากค่ะ
ถ่ายเลย
เจ้าของค่ายเพิ่นกระด้วนด้วยกันค่ะ
อืม
อ้ายบอกว่า
ดันฟังไหนอ่ะ
แก นี่
อู้ เตรียมตาเลย
รอ
<laughs> เอาคือว่าเหลี่ยมตาคือว่าอากาศดีอยู่
นั่นไง รีเฟกมาแล้ว
วันนี้หนูสิบ่หยีตาก็เก่าบ่คักเลยค่ะ ทางสิได้บ่ค่ะ ตึ๊บตึ๊บ <laughs> เออ ละอายเอ่ย ละน้องนี้ฮัก เล่นเล่นบ่เป็นได้ อายอย่าหวานคารมมาหยอกไก่
สอง
แฮ่ แล้วเหรอคะพี่น้อง เดี๋ยวหันมาทางพี่เอียดเอียดนี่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 เห็นไหมคะ
เสร็จแล้วค่ะ
<laughs> ขอบคุณพี่ๆหลายๆนะคะ
ค่ะ
คือขนาดดูแบบยังไม่แต่งคือแบบงามแห้งไหมคะขาวคือขาวนี่คืองามแล้วมันบอก
กระเจ้าดำๆกับขาวเบิร์ดไหม
อุ้ย
<laughs>
แกกันละหนึ่ง
น้ำเพชรสตูดิโอนะคะ
แมนค่ะ
พี่น้องมีการมีงานเอิญใส่เอิญฮะได้ยื่นมาค่ะ
ได้ค่ะ
นี่ราคาเป็นกันเองแล้วว่ะ
บ่
<laughs>
รับเอมี่เฉพาะตัวที่แสนจุดครับ
มีเฮ้ยคือไม่
มุ้ย
ออกช่องด้วยค่ะเนี่ย
ใช่ไหม
ออกช่อง
<laughs> ช่องโบ
เมาไว้อย่า
อย่าเอาไปออกนะครับทุกคน
ดำค่ะ
เดี๋ยวมันจะโดนติดเหลืองนะ
นะเอา
มีมหลายเพลงหนูก็ถือแดงมาแล้วค่ะ
อืม
ได้แล้วบ่ <laughs> คอยรับเตียวหันน่ะ
นอนหลับเนาะ
โอ้ยพี่น้องมันห่อนค่ะอีหลี แล้วบอกว่าอย่าหยีตามัน สิว่าหยีตามเด้มันห่อนบักคักอ่ะ ฝากติดตามเลยด้วยค่ะ อยากเอิ้นอ้ายว่าหลายใจนะคะ โปรเจกต์สาวหมอลำ กับหยังก่อน
วัฒนธรรม
กับวัฒนธรรมสองฝั่งโขงนะคะ ก็จะมีศิลปินหลายคนอยู่นะคะ ฝากพี่น้องติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้หนูนะคะมันคนดูน้อยมากน่ะทันพี่น้องมาเบิ่งคนหนึงเราซอยเชียร์กันนะคะ มันก็จะแบบว่ามีกำลังใจทำคลิปนะคะ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องโบว์ดำลำซิ่ง official เสริมขึ้นเรคคอร์ดด้วยนะคะ